สวัสดีครับพบกับผม Thunder Cross นะ วันนี้เราอยู่กับ King of Fighter นะ ตอนนี้ ผมเริ่มเบื่อแล้วนะ <coughs> หัวร้อนกับการอัดคลิป ใช่ไหม มันแก้เครียดหรือว่าเล่นแล้วเครียดกว่าเดิม <laughs> ก็ไม่รู้ นะ มาไม่ได้ให้เลือกว่าเนี่ยที่แกเอาอิวที่หัวร้อนอยู่แล้ว มา เปิดก่อนได้เปรียบครับ คูล่าก็มา KAG แดกไปแล้วฮะ เป็นโทโดฮะ แทงเล่นแทงแล้วกันนะ เดี๋ยวของดีไปแล้ว
それでは失礼。お願いします。
本当に知らない。
เรียบร้อยชนะละ อย่างไวอะทำไมไม่มาตอนที่เราแบบ วะ สตาร์แล้วกันนะ แต่ในตอนสุดท้าย เดี๋ยวว่าไงใส่ย่อ กูไม่ได้ ใส่หื่น เราเล่น ตาข้าเลือกนักสู้แล้วไปลิงลูเกา ไลน์มาหาป้ามึงเหรอ มึงเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมเล่นสูตรนี้ใช่ป่ะ ดูสิ กูเล่นสายลดความโกรธละมึงอะ เสียบร้อนในชิบหาย หรือกูเล่นสายลดความโกรธทั้งบางเลยนี่ เร็ว บ้า งั้นขอจบแค่นี้แล้วกัน แปลกคนเฮ้ย ไว้คราวหน้ามาเจอกันแล้วกันนะฮะ ลาก่อนนะ สวัสดีครับ